ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำทีมต่อสู้ในกิจกรรมปกป้องเมืองคาราคุระสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์นั้นหลังเคียวราคุซุนซุยมาให้เปิด ก็จะมีกิจกรรมนี้ตามมา ในกิจกรรมนี้นะครับเวลาตอนเราต่อสู้เนี่ยเราก็จะรับเหรียญโก ซึ่งสามารถเอาไปแลกตู้แลกเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับในตู้แลกเปลี่ยนตรงนี้นะฮะก็จะมีอุโนฮานะเลสึโคมามุระซาจินซึคาบิชิเทไซโทเซนคานาเมะคุซุจิมายุริและก็จะมีพวกวัตถุดิบอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นมุกวิญญาณ อาวุธของเคียวราคุซุนซุยกระเทนเคียวคัตสึแต่อาวุธนี้แพงเลยนะ สามร้อย นะครับ มีโซต่อสู้เส้น โซต่อสู้สีทองนะครับ มีตำราเสริมกายใช้ เจ็ดสิบห้าเหรียญโก มีลำแสงลำดับกล่องเลือกอาวุธระดับ เอส เอส อาร์ เศษสารพัด นอกนั้นก็จะเป็นของพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะมีจำกัดจำนวนการแลกด้วยในแต่ละชิ้น และใช้เหรียญโกมากน้อยแล้วแต่ละชิ้นเช่นกันนะครับ หลักๆที่แนะนำให้แลกในตู้แลกเปลี่ยนนี้นะครับ แน่นอนก็จะเป็นตัวละครอุโนฮานะเลสึเพราะว่าเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่เราสามารถเอามาเข้าคู่ได้หลายทีมมาก และการที่เราจะหาเขาได้นะครับ หาได้ค่อนข้างยากนะ แต่กิจกรรมนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับตัวละครนี้มา ถ้าพลาดกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับ อาจจะต้องไปเล่นกิจกรรมเติมเงิน ฉะนั้นถ้าใครอยากได้ตัวละครฟรีนะครับ ผมแนะนำนี่แหละแลกนะฮะจากตู้แลกกิจกรรม ส่วนถ้าเรามีเหรียญโกเหลือนะครับ ก็เอามาแลกเศษสารพัด นอกนั้นไม่ค่อยแนะนำให้แลกสักเท่าไหร่นะ แล้วก็สำหรับเหรียญโกนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าดองได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตู้แลกเปลี่ยนที่ใช้เหรียญโกพวกนี้นะครับก็จะมาอีกในอนาคต แต่ในคำอธิบายเขาเขียนไว้นะครับสามารถแลกเปลี่ยนไอเทมในกิจกรรมแลกเปลี่ยนจำกัดเวลาหลังหมดเขตกิจกรรมจะหายไป ก็เลยไม่ชัวร์นะครับว่า เหรียญโกตรงนี้สามารถดองได้หรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับคือในการหาเหรียญโกพวกนี้นะครับไม่ใช่หาได้จากตรงนี้อย่างเดียวนะ ก็หาได้จากการเติมเงินด้วย แต่แพ็กเกจการเติมเงินนะครับจะค่อนข้างเดือดหน่อย ไม่เดือดหน่อยเดือดเยอะเลย และสำหรับกิจกรรมปกป้องเมืองคือเขาจะให้เราท้าทายบอสไอเซนบอสไอเซนตัวนี้นะฮะก็จะอัปเกรดความสามารถก็ดูที่ skill บอสนะครับวิธีทำลายที่ เก้าสิบ คุโรฮิสกิไอเซนโซสเกะสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งหมดทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหล skill ถัดมาวิธีทำลายที่ หกสิบสาม ไลโคโฮไอเซนซูสเกะสร้าง damage ใส่ศัตรูแถวหน้ามีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะโกลาหลและอีก skill ถัดมาคนบาปที่กบฏไอเซนซูสเกะทุกสามรอบใช้ fury ทั้งหมดเพื่อปล่อยดันคุหนึ่งครั้งต่อเนื่องสองรอบดันคู่หลังเสร็จสิ้นฟื้นฟู fury ของตัวเองและเข้าสู่สถานะอ่อนแรงรับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบผลของดันคุไม่ถูกผลกระทบจากผลควบคุมและผล fury และสำหรับไอเซนโซสเกะนี้นะครับก็จะเป็นโซต่อสู้ประเภทมังกรฟ้าสายทักษะในการที่เราจะสู้เขาแล้วได้เปรียบนะครับเราก็ควรที่จะต้องหาสาย attack ที่เป็นรูปดาบแบบนี้สำหรับตัวละครที่แนะนำเลยนะก็จะเป็นพวกงินอิจิมิรุนะครับเนี่ยควรมีและถ้ามีฟุยฟงด้วยนะครับก็จะดีมากๆเพราะว่าเขาก็จะเป็นสาย Attack Carry ตัวละครนี้จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับในกิจกรรมนี้แต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็สามารถใส่ลูเคียอาร์นะครับเพราะว่า skill ของลูเคียอาร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวช่วยทีมได้เยอะเลยนะเมื่อเขาปล่อย skill ท่าไม้ตายจะเพิ่มอัตราคีและ Attack ของตัวละครฝ่ายชาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยกันหลักๆหน้าที่ของเขาเลยก็คือจะเป็นตัวละครช่วย boost damage แต่ผมมีตัวละครโยโรอิจิแล้วนะครับผมก็จะใช้โยโรอิจิแล้วก็อีกตัวละครที่ทำ damage ได้ดีนะครับนั่นก็คือซาราคิเคมบาจิ ต่อให้แม้เรามีแค่ตัวละครสองดาวสามดาวเนี่ยก็ควรหยิบจับเอามาใช้นะแล้วก็สำหรับซาราคิเคมปาจินี้นะครับก็ควรที่จะต้องหาใส่โซ่ยานแห่งคุ้มข้างด้วยถ้าเราปลดล็อกโซ่ช่องที่สามแล้วเพราะว่ายานแห่งคุ้มข้างนี้พื้นฐานเขาจะบวก attack อยู่แล้วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบวก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage combo จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครซาราคิเคมปาจิเนี่ย combo ของเขาแรงมากๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยได้เยอะเลยนะครับถ้าติด combo ก็สับแหลกและแน่นอนตัวละครเอกของเรานะครับคุโรสกิอิจิโกะเป็นตัวละครที่เราต้องมีอยู่แล้วนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปหาตัวละครอื่นเพิ่มเติมให้มากมายและถ้าใครไม่มีซันเงสึก็อาจจะหยิบจับตัวละครสาย attack ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมมาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครนี้คุโรสุจิเนมุนี่ตัวนี้ก็ทำ damage ได้ดีมากๆแต่โดยส่วนตัวผมมีซันเงสึผมก็จะใช้งานซันเงสึหรือไม่ก็อาจจะใช้ยาจิรุก็ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งแล้วแต่เลยนะครับอีกตัวหนึ่งผมก็จะใช้เป็นคุจุกิเบียคุยะเพราะว่าผมทำตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในการต่อสู้แบบนี้นะครับถ้า damage ไม่ถูกใจเราเนี่ยเราสามารถกดยอมแพ้นะครับแล้วก็เริ่มใหม่ก็ได้เหมือนกัน ตีไปก่อนนะครับ โอเคไหมรอบนี้รอบนี้เหมือนไม่ค่อยดีนะฮะ <laughs> ไม่มีตัว combo สักเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยถ้าไม่ค่อยดีนะครับเปิดฟอร์มไม่ดีกดออกนะครับแล้วก็กดท้าทายใหม่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะไม่เสียรอบเนาะ ปึ๊บเปิดฟอร์มมา ก็มีตัวละครที่สามารถ combo ได้หลายตัวอยู่นะ นะครับ ตีไปนะฮะ อยากให้เน้นที่ damage ของซาราคิเกมปาจิก็ได้นะครับ แล้วแบบนี้เราโดนโกลาหลใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะ work หรือเปล่า แต่ combo หลายตัวอยู่นะฮะ ซับ ไม่ติด cri เลยยังไงเราก็ต้องพยายามทำ damage ให้ได้สิบสี่ป้ายเป็นอย่างน้อยงั้นเราจะไม่ได้ตัวละครอุโนะฮานะเลสึนะครับและถ้าถามว่าป้ายมันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอไอช่วงแรกๆได้ง่ายนะครับแต่หลังๆเนี่ยได้ยากก็ขนาดคนพลังที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาทำ damage ไปเยอะมากนะครับแต่เขาก็ได้ป้ายแค่ยี่สิบเอ็ดป้ายเท่านั้น ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ป้ายแรกๆเนี่ยเด้งอย่างรัว หลอด damage ฮะ ปึ๊บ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  แต่ป้ายหลังๆเนี่ย <laughs> มันตกยากเกินฮะหลอดเนี่ยมันขยายไปเยอะมาก โดยพื้นฐานแล้วอ่ะผมตีได้ประมาณสิบเจ็ดป้ายนะครับ ฉะนั้นก็พยายามตีให้เกินสิบสี่ป้ายกันแล้วกันนะครับมาลองดูนะครับ ติดก่อนนะฮะติดคลีด้วยโอเคสวย อืมอิจิโกะติดคลีอีก damage รัวๆไป <laughs> ดู damage เขาตะกี้กับ damage เรา มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน จิ้มไปก่อนนะครับ ไปอีกฮะ แล้วก็ สลักกิเกมจิไม่คลิเลยครับ โอ้ทักคินี่น่าจะได้เรื่อง คุโรซากิอิจิโกะ ติดโกลาหลด้วย แต่เราทำ damage ได้มากขึ้นอยู่เนี่ย ต่อยไป บึ้มบึ้ม บึ้ม ลดกดไม่มีผลนะครับ ฉะนั้นก็ ยอมรับชะตากรรมไปซะ ปาดปุ๊บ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  อือหือ สับตัวหลักของเราด้วยสลักคิเคมจินะฮะตายครับผม <laughs> เอาใหม่ก็เดี๋ยวผมลองใส่ลูเคียแทนให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดู damage ห้าตัวละครนะครับประมาณเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวดูสลักคิคอมเบจิ combo เคมจิเคมจิป๊าบเข้าไป ก็ประมาณเกือบเกือบสองแสนนะ นะครับ ถ้าไม่ combo ก็เบาแตกต่างกันลิบเลย อย่างว่าสลักคิโหดด้วย combo และลูเคีย ตัวเราก็ได้ทีมเราก็ได้อย่าติดกลหนโอเคโดนตีธรรมดาครับ แต่ดูฮะได้ boost damage เพิ่มขึ้น แต่ไม่มีตัวไหนที่มี combo เลยนะตีธรรมดาอย่างเดียว ได้ damage เพิ่มขึ้นไปก่อนปั๊ม หวดไป และเพิ่มคิดมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ค่อยคิกันสักเท่าไหร่นะ ปึ้ม โอเค ได้อยู่นะครับรอบนี้ถ้าไม่ตายเกือบทุกตัว เพิ่ม damage ไปอีก ซับไป นี่เพิ่มคิแล้วใช่ไหม <laughs> ตีรัวๆสามล้านแล้วนะครับ ชื่อ โชคดีนะครับตัวละครเอกของเรายังไม่ตายได้ damage อีกสักรอบหนึ่ง ถ้าตีตัวล่างแล้วไม่ติดกลหน ก็จะดีมาก อย่าเพิ่งไปตีตัวเอกให้เขาสับอีกสักรอบหนึ่ง ป๊าบโอ้สับขี้รัวๆนะครับ เออนั่นแหละนะ รอบนี้ไม่มี combo เลย แต่ดูทรงของเราเนี่ยน่าจะไม่ถึง อ่าสิบ เจ็ดป้ายแล้วนะครับ ถือว่าดวงแย่หน่อยๆ ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับสำหรับใน part นี้มาแนะนำการเลือกตัวละครลงกิจกรรมปกป้องเมืองคาราคุระลองเอาไปปรับใช้กันดูละกันนะครับหวังว่าจะเก็บแต้มแลกตัวละครอุโนะฮนะเลสเซกันได้ทุกคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ผมก็ใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ
上死にの槍、武闘連陣。
そうか。ならば仕方あるまい。
引けば老いるぞ。臆せば死ぬぞ。波動の救助。黒敵は一人、お前も一人。何を恐れることがある。